ฮ่าฮ่ากราบสวัสดีคุณทุกท่านนะครับผม วันนี้อยู่กับผม WingGodz นั่นเอง วันนี้อยู่กับเกม Ragnarok Mobile Eternal Love สองจุดศูนย์ หรือ อาร์ เอ็ม นั่นเองนะครับผม วันนี้เราจะมาเอ่ออัปเดตกิจกรรม เรียกว่า quest หลักด้วยอย่าเรียกว่ากิจกรรม เรียกว่า quest หลักนะครับผมของ อาร์ เอ็ม นะ เป็น quest Palace นะ หลังจากที่ อาร์ เอ็ม อัปเดต patch มาล่าสุดมีอัปเดต part สองเข้ามานะ เราจะสามารถทำ quest ต่อได้แล้วก็มีของรางวัล เดี๋ยวนี่แหละ ของรางวัลคือทีเด็ด เราจะไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง ไปเราไปชมกันเลยครับ ไปเลย นี่ครับของรางวัลแรกนั่นเองนะครับผมก็คือ นี่เลย เหรียญเขาเรียกว่าเหรียญอะไรอะเหรียญเหรียญ quest แล้วกันนะผมเรียกว่าเหรียญ quest แล้วกันเหรียญ quest มีหน้าที่ในการที่ นี่นะครับ เราสามารถแลกของได้ครับ นี่ปากอีกาดำครับผม นี่ปากอีกาดำบอกเลยว่า นี่โคตรเท่เป็นไง ใส่แล้วไปร้องเพลงกลับมาได้หรือเปล่าได้เลยนะบอกเลย เพลงนี้ นี่ครับ แล้วก็ชิ้นที่สองเป็นกระเป๋าหรือเปล่า ใช่ นี่ไงเป็นกระเป๋ายิงด้วยนะครับผม นี่นะ แล้วก็จะมีเครื่องประดับศีรษะนะครับผม อันนี้คือแลกได้เลยนะ อันนี้คือเดี๋ยวผมจะบอกนะครับว่าเหรียญนี้หามาจากไหนนะ โอเค แล้วก็นี่ครับ ประเภทหลังเหมือนกันนะ ใส่หลังเหมือนกันเหน็บไม้กวาดนะ เป็นแฮร์รี่ อันนี้นิมบัสสองพันบอกเลย นี่ไม้กวาดไปแล้ว แล้วก็นี่ครับ เป็นแว่นตานะ แว่นตาเหมือนกับแว่นตานักบินนะ ก็สวยไปอีกแบบนะครับผม ไปแต่งคู่กับอ่าชุดของอะไรนะ ของเล่าหยางวะผมจำไม่ได้อ่ะ quest ชุด quest อ่ะ ที่ชุดชุด quest ที่มันให้มา ผมว่าเข้าอยู่นะ นี่ครับ แล้วก็หมวกเบเล่หรือเปล่า ไม่ใช่ไม่ใช่มันหมวกเหมือนหมวกกะลาสีปะผมไม่ผมไม่รู้เหมือนกันอะเนี่ยคือผมว่าทุกคนไม่น่าจะสนใจ stat ตรงนี้หรอกครับ คนน่าจะสนฝากในคู่มือมากกว่านะ โอเค แล้วก็นี่ เป็นไง แว่นโคตรเท่ เป็นไง ไม่ธรรมดา นี่ Max เอช พี บวกสิบห้าแล้วครับผม แล้วนี่เลยครับ นี่คือสิ่งที่ทุกคนน่าจะทุกคนน่าจะอยากได้นะครับ คือน้องแมว แมวไหม ตัวเท่านี้ นี่เป็นไงน้องแมว เราขี่น้องแมวได้นะครับ ก็คือหมวก Movement ไม่ไม่ใช่ Movement Speed Move Speed ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือบวกเท่าสัตว์ขี่ทั่วไปนะครับผม แล้วก็บวก อ่าเรามาปลดล็อกบวก เอช พี ยี่สิบ นะ นี่ครับ โอเค ก็นี่นะ ของแรกทั้งหมดของอัปเดตที่เข้ามานะครับผม ส่วนอัปเดตเดี๋ยวผมจะไปอัปเดตให้อีกทีนึงนะ อัปเดตเดือนหน้านะครับผม รอดูอีกคลิปหนึ่งนะครับผม ใครอยากรู้ก็ติดตามไปเลย โอเค อย่างแรกนะนี่ครับ อันนี้คือ quest ที่มันขึ้นมานะครับผม ของอัปเดตครั้งนี้นะ ก็คือ quest Palace นั่นเอง เราก็ต้องไปที่ Palace นะครับผม ไปเลย โอเคแล้วก็มาถึงในพระราชวังแล้วนะครับผมเราจะ เดินเข้าไปคุยกับ เอ็น พี ซี นะครับผมแล้วเราไปเดินไปคุยแปดทั้งหมดแปดจุดนะ ไปคุยทั้งหมดแปดจุดแล้วเราก็จะได้อ่าเหรียญมานะครับอันนี้คือเหรียญที่ซ่อนนี่ครับมันจะเป็นเหรียญนี้นะ drop มาผมจำไม่ได้ว่าเท่าไหร่ยี่สิบสี่เหรียญหรือเปล่านี่ผมไม่ชัวร์นะ โอเคไป ไปเลยจุดแรกกันเลย นี่นะอันนี้คือจุดแรกนะครับผมเราต้อง มา คุยกับนกสีทองแล้วจับมันไว้อย่าให้มันไปไหน <sighs> โอเคนี่ครับสามเหรียญนะมีทั้งหมด แปดจุดในแมปนี้นะครับผมแสดงว่าเราได้ยี่สิบสี่เหรียญนะ พอ โอเคเดี๋ยวเราไปจุดเราไปจุดต่อไปกันเลยจุดต่อไปนะครับผมเราก็จะไปที่วงเวียนนี้นะ <coughs> จุดต่อไปเราจะไปที่วงเวียน พอเราถึงที่วงเวียนนะครับผม แล้วก็เอ่อเก็บดอกไม้นะ แล้วก็เก็บดอกไม้นะครับนี่ดอกนี้นะดอกนี้เลย เด็ดดอกไม้ขึ้นมา เรียบร้อยครับนี่ครับเราก็จะได้มาอีกสามเหรียญนั่นเอง ไงง่ายไหมไปไปจุดต่อไปกันจุดต่อไปจะอยู่ที่มุมแมปนี้เลยนะครับผมจุดนี้เลยนะตามที่ผมมาร์กเลยนะครับผมโอเคแล้วก็มาถึงจุดนี้แล้วนะครับผมแล้วก็มานี่นะ มาที่นาฬิกาเรือนนี้นะครับผม นี่แล้วเราก็ปรับมาเป็นหกโมง เวลาเป็นหกโมงนะ นี่ก็จะมีพูดออกมาตัวเดิมนะครับผมที่ซ่อนอยู่นะ ออกมาได้สามค่อย โอเค ต่อไปจุดที่สี่กันเลยจุดที่สี่นะครับผมเราต้องไปที่ฝั่งซ้ายบ้างแล้วนะ เราต้องไปที่จุดจุดนี้นะครับผมไป วิ่งกันไปยาวๆไม่ใช่วิ่งอันนี้ผมขี่นก ไปบินกันไปเลย โอเคเรามาถึงตรงนี้ใช่ไหมครับนี่ครับมันจะมีกระต่ายอยู่สองตัวนะ เรามาหันตัวนี้นะครับผมให้หันออกมาเหมือนเพื่อนนะ โอเคหันออกมาทางซ้ายทางขวาวะ ทางด้านหน้า โอเคหนไปทางด้านหน้านะครับผม เราก็จะเจอพูดตัวเดิมนะ อ๋อเรียบร้อยทำดีแล้วก็จุดต่อไปนะครับจุดที่ห้านะครับผมเราไปที่ห้องเกตรูมกันเลย ห้องเกตรูมก็อยู่ตรงนี้นะครับผมห้องรับแขกนะ ไป พอไปถึงนะครับผมเราจะเห็นแสงไฟนะครับผมอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็คลิกที่แสงไฟเลยครับผม แล้วเราต้องไปตามจับมัน ฮึบ อยู่นิ่งๆทีวะ มานี่ ไอ้ไฟโง่ ตามมา แล้วก็หยิบ หยิบได้ยัง ยังหยิบไม่ได้อีกเหรอ โอเค มันยอมให้จับแล้วนะ ก็ได้มาอีกสามเหรียญ โอเคครับ เราไปต่อจุดที่หกกันเลย จุดที่หกอยู่ข้างๆกันนะครับผม จุดที่หกอยู่ที่ห้องข้างๆนะ เราไปห้องนี้กันเลย อยู่มุมห้องนะครับผม โอเค มาถึงจุดนี้แล้วนะ เราก็มันต้องไปกินแอปเปิลสีทองนะครับผม ที่ตั้งอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็กดกินเลยนะครับผม มันจะเป็นพูดออกมาเหมือนเดิมนะ โอเค จุดที่เจ็ดจุดต่อไป อยู่ตรง จุดที่เจ็ดอยู่ตรงนี้นะครับผม มันจะอยู่ มันจะเป็นเอ่อกล่องข้ามบันไดตรงนี้ นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม ที่มันโดดอยู่เนี่ย ไปเปิดดู เรียบร้อยได้อีกสามเหรียญนะครับผม แล้วก็จุดสุดท้ายนั่นเองนะครับ อยู่ตรงโถง ใช่โถงไหมตรงเนี้ย อยู่ตรงนี้นะครับผม ในแมปที่ผมมาร์คเลยนะ ไป บินกันไปยาวๆ โอเค เรามาถึงตรงนี้แล้วนะครับผม แล้วก็หากระถางนะ หากระถาง กระถาง กระถางอยู่ไหนว่า ขอดูสักครู่นะครับผม กระถาง กระถาง อืม ทำไมไม่เจอวะ ดอกไม้ ดอกไม้ นี่นะครับ ดอกไม้สีชมพูนะ เป็นดอกอันนี้นะครับผม แล้วก็กดเด็ดเลยนะ เรียบร้อยครับ เราได้จุดสุดท้ายมาแล้วนะ นี่แล้วก็เปิดดูกันเลย นี่ครับ ครบสามสิบเหรียญแล้วนะครับผม นี่นะ โอเค ครบสามสิบแล้ว แล้วบอก เอ้าพี่ มันยังไม่ครบนี่ ผมยังแลกไม่ครบเลย เราจะหาจากไหนได้อีก เอ่อ เราจะ ผมจะบอกว่า ถ้าเรามีตัวละครใน ไอ ดี นะ ย้ำว่าใน ไอ ดี นะครับผม เวลถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับผม เราสามารถ อ่า ตัวรองของเรามาวิ่ง quest ได้เหมือนกับตัวหลักนะ ก็คือ แปด จุดที่ผ่านมาก็คือเราทำซ้ำได้เลยนะครับผม แล้วก็ตัวรองเรามาวิ่งปกตินะ วิ่งเหมือนเดิมเนี่ย วิ่งเหมือนที่เราวิ่งมาเมื่อกี้แหละครับผม เราก็จะได้อีก ยี่สิบสี่ เหรียญ กลายเป็น ห้าสิบสี่ เหรียญนั้น แล้วเราก็จะสามารถแลกสัตว์เลี้ยง ไม่ใช่สัตว์เลี้ยง สัตว์ขี่มาขี่ได้นะครับผม แล้วก็ส่วนที่เหลือก็เราสามารถทำ quest หลักไปได้อีกนะครับผม แล้วมันจะให้เหรียญเรามาเหมือนกับชุดแรกนะ ที่มันให้เหรียญเรามาหกเหรียญตอนแรกนะครับผม โอเค สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แหละครับผมมาบอก อ่าเหรียญที่ซ่อนอยู่นะ ทั้งหมด ยี่สิบสี่ เหรียญนะครับผม แปด จุดนะ โอเคสำหรับวันนี้ก็เท่านี้แหละครับสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมเลยนะครับผม จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไป นะจ๊ะ เดี๋ยว กิจกรรมใหม่อัปเดตมาเมื่อไหร่ เจอกันแน่นอน ขออภัยที่มาช้านะครับผม โอเค แต่วันนี้ก็บ๊ายบายจ้า
Weakness comes and goes.